เกียมเคียงเฮ็ดซุปหน่อไม้กันพี่น้อง ตอนนี้ยายก็คือ ยายอันนั้นหน่อไม้อยู่ต้มหน่อไม้อูหน่อไม้อยู่ใส่ยานางอยู่ ให้น้ำมันพอดี เฮาก็สิมาซอยหอมแดง หยาบๆต้นโคโลโคเลบ่เป็นหยังบ่ได้ซอยมุนดอก ซุปหน่อไม้ เปลี่ยนเมนูแล้วพี่น้องจ๋า เฮ็ดเป็นฝานเป็นแป้นจั่งซี้บ่ได้อันก็ได้เพราะว่ายามเฮาคุยเด้ คุยซุปหน่อไม้นี่ ยำหอมนำเด้อ เป็นชิ้นเป็นตอน แซ่บแท้เด้ ยายบ่เฮ็ดตอนน้อยใส่บักหลายเลยจ้ะ โขลกพริกกะจาเขาเอิ้นว่าพริกกะจากระเทินแก่กระเทินอ่อน กระเทินแก่กระเทินอ่อน เผ็ดนำ แต่ว่าพริกยายเผ็ดขนาดเด้ยายปลูกพริกเผ็ดขนาด ผู้ใดอยากเผ็ดก็เฮ็ดใส่เผ็ดๆก็แฮ่งแซ่บแต่ว่าผู้กินเผ็ดได้หวา แต่ยาย กินไม่ได้เผ็ดคักไม่ได้ นี่ หอมยายก็ไป แกะเอา ค่อยๆเพิ่นแก่ถิ่มเด้
หมูขายเดือนเมื่อไหร่
ผักสะระแหน่มีแต่ต้นงามๆจ้ะ ยายก็สิซอยหอม หอมเครื่องละไป เสียงหม้อฟดบุบๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ กินกันแล้ว
เอาไอ้นี่เข้าในนี่สิ
ใส่เลยจ้า หอมใส่เยอะๆเลย
อันนี้ไปไว้เครื่องซักผ้า นี่ เข้าไป ไอ้นั่นก็ไปสาดทิ้ง
โดนๆจั่งได้กินเทื่อหนึ่งแซ่บเด้อพี่น้อง
เอานี่ไปด้วย
ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้ามากินข้าวเช้านำยายเลยจ้าซุปหน่อไม้จ้า เดี๋ยวยายสิซุปให้เบิ่ง ซุปให้ชมจ้า สูตรของยายโจมจ้า นานๆกินที อร่อย โดนดีๆเด้อพี่น้อง บ่ได้กินเทิงก็บ่คิดอยากแล้ววะ แนวผู้เฒ่าเนาะ นี่สะระแหน่ก็ใส่เป็นสวนแล้วพี่น้องจ้า บ่มีแนวได้ซื้อจักแนวดอกจ้า เอาอยู่ในสวนจ้ะ เสียดายหอม เป็นก้านใส่นำกันโลดจ้า เอาผักอีตู่ยังอยู่ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าคอยชมขั้นตอนต่อไปจ้า เดี๋ยวผักอีตู่ไปใส่หม้อกัน มื้อวานยายเฮ็ดข้าวมันไก่กินตัวมื้อวาน กินอยู่เบิดมื้อเลยมื้อวาน อากาศมันร้อนหลายจนได้เอาไก่ไปใส่ตู้เย็นซะก่อน แต่เว็นบ่ายมา ยามเฮานึ่งข้าว หาหวดต่างหากมาอุ่น อุ่นเทิงไก่เทิงข้าวมันไก่
ยาแสบเหลืองๆ นี่ยาแก้อักเสบ
เอาพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้า เบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า โอ้ย หน้ามืดจ้า